ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังหาร้านรับเติม Robux นะครับก็ขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Mars Shop นะครับร้านบริการเติม Robux ราคาสบายกระเป๋า และยังมีบริการฟาร์มชินโดไลท์และ Blox Fruits ด้วยนะครับเรื่องรายละเอียดเนี่ยสามารถไปดูได้ในเพจ Facebook Mars Shop หรือลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมก็วันนี้อยู่ในหน้า Discord แกน Quest Game นะครับ ก็คือ Discord Grand Piece นั่นแหละ เออ ไม่รู้จะพูดยาวทำไม ก็ในคลิปนี้นะครับ มาดูว่าอัปเดตหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรมาบ้างนะ ก็ดีฟเนี่ยก็ปล่อยของออกมาเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ ซึ่งข่าวดีก็คือมีผล Mochi มาด้วยนะ ก็ก่อนหน้านี้มีเป็นรูปนี้มานะครับ มันจะเป็นกรรไกรนะครับ กรรไกรที่เป็นดาบเนาะ แล้วก็ผมเจอเป็นอ่าโมเดลของเกโคโมเรียนะครับ ถ้าจะไม่ผิดโมเรียใช่ไหม คือผมก็จำไม่ได้หรอก ไม่ได้ดูนานแล้วอะตัวมันเก่าแล้วนะครับ ตัวมันนานนานนะ นี่ไง น่าจะเป็นโมเรียนะ ประมาณนี้นะครับ เห็นเห็นแค่โมเดลนี้เนาะ ไม่แน่อาจจะเป็นบอสให้เราตีแล้วก็ drop เป็นของไอ Scissor Sword ก็ได้นะครับ ก็คือไอดาบกรรไกรนี่แหละนะ เพราะหน้าเห็นไหมหน้าคล้ายๆกันเลยนะครับ ฟันอะไรเยอะๆเหมือนกันอะหน้าคล้ายๆกัน มีมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะอาจจะเป็นบอสในอัปเดตห้าก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่าอัปเดตต่อไปจะเป็นอัปเดตอะไรนะ ก็ต้องรอดูนะครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะ มีน้อยมาก แต่ประเด็นหลักสำคัญก็คือผล Mochi นี่เองนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า Mochi นี้นะครับ skill มีทั้งหมดห้า skill เองนะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นผล legend เหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้อาจไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอดูนะ skill แรกนะครับ Mochi Barrage จะเป็นการต่อย Mochi จากด้านบนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้นะครับ มันจะเป็น Mochi Mochi Donut Roll นะครับ ก็จะเป็น อ่า เหมือนโดนัทแล้วก็กลิ้งไปนะ ประมาณนี้ ก็จะกลิ้งนะครับ แล้วก็ drift ได้ด้วยนะ มันจะมี มัน มันจะเลี้ยวแบบเร็วมากนะครับ แล้วก็มันไต่ มันไต่กำแพงได้ด้วยนะ เออ แล้วก็ต่อไปที่เขาใช้ skill นี่ มันจะเป็นไฟนะครับ ก็คือ Burning Mochi Punch จะเป็นท่าต่อยนะครับ ติด burn เหมือนเดิมเนาะ นี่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  อันนี้ก็คือ Mochi Barrage นะครับ จะเป็น Mochi ที่ลงมาแล้วก็จะเป็นเหมือนอ่าเคลือบฮาคิไว้ด้วยนะครับ damage ก็น่าจะตามผลแหละนะ เออ เนี่ย skill E นะครับ ก็จะต่อยรัวๆสิบกว่าฮิตแหละ เออ อันนี้เป็น Burning Mochi Punch เนาะ ในคลิปนี้ก็อาจจะใช้บ่อยหน่อยเท่าที่ผมดูนะ อาจจะชอบ อาจจะชอบ มันจะเป็น skill ตีระยะใกล้มากๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโม น่าจะเป็น Mochi Drop นะครับ ถ้าเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนดูใหม่ นี่นี่นี่ คือมันจะออกมาจากตรงกลางนะครับ แล้วก็แล้วก็ตีรอบๆนะครับจำนวนหกฮิตเนาะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็น skill ที่แบบว่าตีหมูฟาร์มใช้ได้อยู่แหละ เออ โอ้ แล้วก็นี่เมื่อกี้โดนแล้วก็มันเด้งด้วยนะครับ คือเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดโดนตรงกลางเราก็จะเด้ง แล้วก็โดนฮิตไปด้วย อ่า นี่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  ก็น่าจะโดนฮิตของ Mochi ที่มันขึ้นมาจากด้านบนเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ ulti นะครับ ulti ก็จะคล้ายๆกับครั้งก่อนเลยที่เคยมีมาอยู่ในแล้ววะ แต่นูพัสวัสเฮียเนี่ย ulti ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Mochi บัตคัตนะนี่นี่มันจะเป็นการหมุนนะครับ skill น่าจะฟาร์มง่ายเลยอ่านี่ไง ulti นะครับคือมันจะเหวี่ยงตลอดเลยนะ แล้วก็จะทุบลงมานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้โดนัทนี้เนี่ยมันจะขึ้นมันจะวิ่งบนน้ำได้ไหมนะอาจจะต้องเป็นอาจจะต้องเป็นเผ่ามนุษย์เงือกก็ได้นะครับ อ่านี่นี่นี่ ulti ulti นะครับก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะติดเนาะ ประมาณนี้คือมันหมุนเนี่ยอย่างนี้จนกว่าจนกว่ามันจะเอาขึ้นด้านบนนะครับแล้วมันก็จะทุบลงมาเดี๋ยวดูใหม่เขาน่าจะใช้อีกรอบ skill นี้มันใกล้เหมือนกันนะแต่ว่าไอ้ Mochi Barrage นี่รัวกว่านะแล้วก็ skill ที่มัน block break เนี่ยไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นแค่ Burning Mochi พันหรือเปล่านะอาจจะ skill เดียวก็ได้นะครับ skill ที่ block break นะ Mochi drop ไม่มั้งเหมือนเหมือนไม่เห็นว่าเป็น block break อ่ะ อ่านี่ไงนี่ไงบล็อกบล็อกปกตินะครับบล็อกบล็อกไม่แตกนะ แล้วก็ skill Burning ก็โอเค block break นะครับ stun เลยเมื่อกี้ก็น่าจะ skill เดียวแล้วก็ที่เหลือ ulti ก็ block break เหมือนกันนะ ตูม กระเด็นแล้วก็ stun ก็เออก็ใช้ได้อยู่อันนี้ ulti นะครับก็จะชาร์จใช้เวลาชาร์จนิดหนึ่ง แล้วก็หมุนหมุนจนเอาจริงผมว่าน่าจะเป็น skill เอ โอ อี นะครับก็คือหมุนแล้วก็ติดไม่ว่าตัวอะไรติดก็มันอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็โดนทุบนะครับ หมุนไปเรื่อยคือถ้าเกิดมันมันไม่จำเป็นต้องติดตอนแรกก็ได้นะครับเราให้ติดตอนท้ายก็ได้ก่อนที่มันจะฟาดขึ้นด้านบนนะครับก็คือมันหมุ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 นไปติดเท่าไหร่ก็ใส่ใส่หมดเลยนะครับ ฟึบแล้วก็ดึง ป้าบนี่เหมือนท่ากาตาคุริเลยมันมีแสงสีแดงด้วยอย่างเฟี้ยวฮะ สำหรับผมคิดว่าผล Mochi ก็ยังเป็นสาย พี วี พี อยู่นะแต่ว่าออกไปแนวฟาร์มนิดนึงเพราะว่ามันมี skill ที่ตีหมู่ได้นะครับ skill ตีหมู่ได้แล้วก็น่าจะแรงอยู่สิบกว่าฮิตเจ็ดอ่า hit ละ hit ละเท่าไหร่นี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าสิบกว่าฮิตนี่แหละเออก็คิดเห็นไงกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ